ครับสวัสดีครับนาครับผมวันนี้ครับผมขอเปิดคลิป ที่บ้านเลยครับผม ผมก็สักพักผมก็ จะออกไปหมายครับหมายข้างบ้านครับผม ถึงหมายปุ๊บผมก็ตกเลยครับผมวันนี้ผมก็ตก ระยะ 4-5 ครับผม ครับที่เดิมครับ 4-5 ที่เดิมครับผม ก็อย่างอื่นครับผมขอขอบพระคุณนาทุกท่านครับผมที่ กดไลค์กดแชร์ครับก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ก็วันนี้ผมก็กลับถึง1,000 sub แล้วครับผม ผมขอขอบคุณจากใจจริงครับผม วันนี้ครับผมก็มาตกมาล้ำแตะเช่นเคยครับ เหยื่อผมก็ใช้เหยื่อสำเร็จรูปก็เหยื่อไส้เดือนครับปนกันครับผม ว่าวันนี้ว่าจะมีผลงานให้งานได้รับชมหรือเปล่าครับ ครับผมไปเดี๋ยวผมก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปตกครับผม ไปถึงหมายก็ตกเลยครับ โอเคครับผม ไป โอ้นะครับ โอ้ โอ้ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับ โอนครับนะ นิลครับ ตัวที่สองครับ โดนนะ ตัวที่สามครับ ไม่รอดครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ครับผม
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower.
โดนแล้ว ชนะ ตัวที่6ครับ ตัวที่6โดนครับนะตัวที่7ตัวที่7ครับผมกินข้าวก่อนครับ อะไรวะ เอ้ย เอ้ย ลงบ่อ ตัวที่8งามก่อน สุดท้ายยึดกล้องเลย เอาไงเนี่ย อึ๊บ จะถอนหรือว่าจะตอก ครับ โดนนะครับนานา ไซส์ 8ครับ โอ้ย หลุด โดนครับ เอ้ย เหี้ย อะไรเนี่ย โดนสิเก เก้าแต้มครับ ครับ วันนี้ก็มาดูปลารวมวันนี้ครับผม เดี๋ยวผมมาปิดคลิปอยู่บ้านเลยครับผม นี่ปลารวมของวันนี้ครับผม ครับ มีแต่ปลานิลครับ ปลานิลไซส์ใหญ่มากครับผม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ครับ มีแต่ปลานิลครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณครับ